วันนี้เราก็มาที่เอเชียทีคนะครับผมก็พอดีว่าเห็นว่าวันนี้อากาศดีไม่ร้อนเนาะ ก็เลยมา
แต่ตอนนี้แอบร้อนๆเนาะ
<laughs> แต่ลงมาก็แอบร้อนนิดนึงแล้ว
ใช่ค่ะ
นะก็มาที่เอเชียทีคนะครับก็วันนี้เสียงอาจจะตุ่นๆนิดนึงพอดีว่าเป็นภูมิแพ้กำเริบนะครับแบบ
อยู่
ยาหมดนะครับผมพอดีว่ายังไม่ได้ไปหาคุณหมอนะก็เลยเสียงอาจจะตุ่นๆนิดนึงเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันดีกว่านะตอนนี้ก็มาจอดรถที่ ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ตรงข้าม รับบัตรเสียเงินนะคะ
รับบัตรเสียเงินนะครับก็จอดฟรี1ชั่วโมงแรกนะครับส่วนที่เหลือก็รู้สึกถ้าประทับตาก็จะไม่เสียนะครับแต่ถ้าไม่ประทับก็เสียตามเหลือชั่วโมงไปนะโอเคไปเดี๋ยวแวบกันไปก็ใครที่หลงเข้ามานะครับก็ฝาก Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับสำหรับช่อง THANKSGOD ITSKIDAY นะครับ สำหรับ ที่เอเชียทีคนะครับส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาตินะครับโดยหลักๆคือ
จีน
ชาวจีนนะครับเป็นหลักค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอยู่ที่นี่เนี่ยผมนึกว่าเราอยู่
อยู่เมืองจีน
เมืองจีนนะครับผมส่วนใหญ่ของ
มีทุกอย่างมันแปลภาษาจีนใช่ไหม
ใช่ของขายก็เป็นของแบบ ของแบบของคนไทยของโอท็อปนะครับที่แบบคนจีนนิยมชอบซื้อ
เป็นแบรนด์คนไทย
นะ อ่าฮะ
ไทยอะไรอย่างเงี้ยตามที่ก็รู้อยู่แล้วรังนก
พวกยาดมนะครับคนจีนชอบยาดมเมืองไทยมากไม่รู้ทำไมนะไม่เคยถามกันเจอคนจีนแล้วถามให้หน่อยดิว่าทำไมชอบยาดม
มะพร้าวทุเรียนยาดอง
<laughs> นะโอเค ก็ตอนนี้เรา รับประทานข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็กินร้าน
อิ่มชิบหาย
กิมจู
ขอโทษค่ะ
โอ้ยตายละหยาบคาย เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ต้องตุ๊ดออก นะ
อ๋อ
ก็กินเรียบร้อยก็กินร้านกิมจูตอนแรกว่าจะกินริมๆนั่นแหละ แต่ว่ามองว่า ราคาอาหารมันแรงไปนิดนึงนะครับ มันเหมือนไม่ขายต่างชาติมากกว่าที่จะขายคนไทยนะครับ นะ ก็กินตอนนี้อิ่มมาในท้องก็เลยเดินย่อยหน่อย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะดิ้งอะไรอีกไหม ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทาง กลับ
กลับ
แล้วนะครับ ไม่แน่ใจเราอาจจะแวะไป ไอคอนสยามต่อเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันแต่คนละโซนแค่นั้นเองนะ ก็ปรากฏว่าเราไม่ได้ดิ้งนะครับ เพราะเรารู้สึกอิ่มมากจุกจุกจุกนะครับ ก็เลยแบบ
เป็นปีตอนนี้ค่ะ
<laughs> ก็เลยไม่ได้กินนะครับ เดี๋ยวเราไปว่าจะแวะไป กินตอนที่เราไปเที่ยวฉลองกันอีกทีนึงนะ ก็ เดี๋ยวจำไปดีกว่าว่าจะจำกลับบ้านหรือจะจบ vlog หรือว่าจะ ไปไอคอนสยามนะครับ แวบสรุปเราแวบมาที่ไอคอนสยาม นะครับ ก็ใช้เวลานิดเดียวพอดีรถไม่ติดแล้วนะ หาที่จอดรถก็ง่ายด้วยตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ไฟตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ ช่วงปีใหม่นะ เราก็อยู่ในโซนที่แบบขายเป็น Luxury Zone นะครับ ซึ่งแบบต้องบอกว่า มันเหมือนLuxury
Luxury brand
Brand มันเหมือนกับ อยู่ที่ห้างในหมาเก๊ามากเลยนะเนาะ ค่อนข้างขายถือว่าเป็นห้างหรูหราในต่างประเทศเลยแหละนะในเมืองไทยก็มีไอคอนสยามก็ถือว่าโอเค รวมแบรนด์ Luxury Brand ทั้งหลายอยู่ตรงนี้นะครับ โซนไม่รู้เรียกว่าโซนอะไรนะ โอเคครับก็เราอยู่กันจนห้างปิดแล้ว <laughs> ปิดแล้วนะอีก15 นาทีห้างจะปิดแล้วก็เดี๋ยววันนี้จบ vlog กันนี้ด้วยกันเหนื่อยแล้ววันนี้นะรู้สึกไม่ค่อยได้รูปดีเท่าไหร่เลยเพราะว่าหน้าโทรมครับแฟนบ่นว่าหน้าโทรม <laughs> นะครับวันนี้ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันนะยังไงก็ขอจบ vlog แต่เพียงเท่านี้แล้วก็มาเจอกันใหม่ vlog หน้าก็ ใครที่เข้ามาชมนะก็ฝากกด subscribe ด้วยละกันนะครับโอเคมีอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับโอเคไปละ